สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวพระธาตุดอยคำมื้อนี้ ได้เวลา พระธาตุดอยคำ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุดอยคำ ลูบ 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 ลูบฆ้องฮะ ลูบเบิ่งดู ลูบ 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 ดังบ่ ดังบ่ พระธาตุดอยคำเชียงใหม่ ลูบ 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 มื้อนี้ค่ำแล้ว มื้อนี้เวลา 6 โมงแล้วพี่น้อง ปิดแล้ว เพิ่นปิดแล้ว ถ้าเพิ่นปิดแล้ว เพิ่นเข้าบ่ได้แล้ว เบิดเวลาปิดแล้ว เขาก็อยู่ภายนอกนี่ล่ะ ธาตุดอยคำเชียงใหม่เด้อ หน้าที่ นี่ล่ะครั้งแรกพี่น้องเอ้ย มาครั้งแรก เห็นบ่นี่พี่น้อง ดอยคำ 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 เด้อ สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อแรกเด้อนี่ มานี่ เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นกำลัง มันค่ำแล้ว คนก็บ่หลายปานใด เพราะว่าเพิ่นปิดแล้ว พุ้น ประตูเพิ่นปิดแล้ว ปิดแล้ว เปิด ทีมงาน ทีมงาน ดังบ่ละหั่น ดังบ่ ลูบฆ้องดังอยู่บ่ โอ้ย ดังอยู่บ่ลูบฆ้องหั่น เปิดไว้ลูบฆ้องมันก็ได้ เนี่ย เนี่ย อ่ะ ตีฆ้อง เอาไปครับเด้อ ตีฆ้อง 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 สาธุ เชียงใหม่ โอ้ ทั้งหมดพี่ หมอก อันนั้นภูเขาพี่น้อง มีแต่หมอกเต็มเลย เห็นบ่พุ้นน่ะ เดี๋ยวอยู่เทิง อันนี้เขาอยู่ข้างบนภูเขาเลยดิ เดี๋ยวไปสั่นกี่ดี ไปไหน ไปทางไหนเบิดล่ะทีมงาน นะ ถ่ายรูปอ่ะ รูป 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 ดังบ่ เอา รูปเสียงดังเลยป่ะ บุญวาสนาดี เอาใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สาธุครับ สาธุบุญนำกันนะพี่น้องเด้อ วัดดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ ประตูทางเข้าไหว้พระนะคุณ เอาไปใส่แล้ว โอ้ย รูปซับนี่ ฮะ
ได้ป่ะ
ดู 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 ดังที่สุดอะ ไปไหนดังบ่
อันนี้ตัวนี้ดัง ตัวนี้
ไหน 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 ไหนดัง ไหนดัง อันไหนดัง
สองทีเท่านั้น
ใช่เหรอ
ใช่
อันไหนดัง รูปดิ อ่ะ รูป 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 ไม่ดังเลย อ่ะ รูป รูป รูป
ไม่ได้นั่นลูกหรือจับนมเมีย
พูดไปเรื่อยเปื่อยโอ้ย ลูก
อะไรไม่ด่า
สองมือเหรอมือเดียว
มือเดียวก็ได้สองมือก็อาจจะถือกล้องให้อะ
จับไปเยอะจับไปเยอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อย่าตบ อย่าตบดิถูดิ
เป็นป่ะ ไม่ดังป่ะ ฮะ ไม่ดัง ไม่ดัง
นี่สองที
เออ คน ดังดังดัง เราไม่ดังเขาดัง เราไม่ดัง เขาดังเราไม่ดังฮะ เออเขาดังเราไม่ดังไม่เป็นไร โอ้เช็คอินแล้วบ่ครับ ดอยคำ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มานี่ก่อน เอาโลโก้ก่อน เอาโลโก้ก่อนนะ เอาโลโก้ก่อนโลโก้โลโก้โลโก้ เอาโลโก้ก่อนนะสัญลักษณ์ก่อนเด้อ ปู่ฤาษี ขี้หลับ ปู่ฤาษี โอ้สาธุ ปู่ฤาษีขี้หลับ วัดดอยคำพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเห็นบ่เขาบ่ได้เขาก็นั่งเจ้าอยู่หั่นฝรั่งเขาปิดพอดีเลย ประตูทางเข้า ได้เวลาแล้ว โอเคคลิปนี้ก็มีอย่างหลายพี่น้องเอ้ย เก็บภาพฝากพี่ตอนน้องและพี่น้องเด้อ มาเที่ยว ไหว้พระ วัดดอยคำ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ คลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องไว้มีอย่างหลาย เอาคลิปหน้าเข้ามากันไป สวัสดี ครับพี่น้อง เอา สาธุนำกันเด้อ สาธุบุญมื้อนี้ พากันลุ้นเลยมื้อนี้ ลุ้น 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 พากันลุ้น เพิ่นว่า ขอหวย ขอหวย สาธุ สาธุ เด้อ มาไหว้พระ มาเทื่อแรกพี่น้อง เทื่อแรก เทื่อแรกนี่มาไหว้พระนี่ โอ้ ขึ้นดอยมานี่ บ่แม่นรถนี่ ไม่แรง อย่าขึ้นมาแล้วกัน หมดแล้วรถ เอา คลิปนี้มีหยังหลายพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้อง สวัสดีครับ